กระจับเมืองเหน่อนะครับ รอบเย็นมาเก็บต้นพันธุ์กระจับเหมือนเดิมนะครับ ด้านหน้า 70 ต้นนะครับ มัดละ10นะครับ 7 มัดพอดี ต้นพันธุ์นะครับที่เราจำหน่ายมาให้ดูกันเลยนะครับ ไซส์ประมาณไหนนะครับ ไซส์เท่าๆฝ่ามือนะครับ ใบเขียวๆสวยๆเลย แล้วก็โฟกัสที่ขอบใบนะครับ จะมีลักษณะคล้ายๆใบเลื่อยนะครับ นิ่มๆเลย ไม่ใช่หนามนะครับ ต้นกระจับจะออกฝักบริเวณตรงนี้นะใต้ยอด ฝักเป็นรูปเขาควายนะครับ เราสามารถเก็บไปต้มกินได้ หรือว่าจะกินเนื้อแบบสดๆก็ได้นะครับ อร่อย ในส่วนของรากฝอย เขียวๆฟูๆคล้ายกับสาหร่ายแบบนี้นะครับ ก้านเรียวๆเราก็พองน้ำตรงกลางนะครับนี่การนี้เห็นได้ชัดเลยนะครับ บีบได้เลยเนี่ยคล้ายกับผักปองนะครับ สวยๆ เราเก็บมาจากในสระนะครับ ในสระก็คือตรงนี้นะครับสระนี้ลึก 5 เมตรกว่าๆนะครับ ปลูกในน้ำลึกได้สบายเลย หรือว่าใครมีคูน้ำน้ำตื้นก็ปลูกได้นะครับนี่เราปลูกให้ดูแล้วนะ เต็มคูเลย เต็มสระเลยนะครับ หากต้องการต้นพันธุ์กระจับเขาควายไปปลูกนะครับ เราปักตะกร้าไว้ให้ที่ใต้คลิปนี้แล้วนะครับ สามารถกดสั่งซื้อได้เลยนะครับ